ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ มาหนีหนี้กันต่อกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนจบ part ที่แล้วเนี่ย ผมได้ทำการ ทำเขาเรียกว่าอะไรวะ กำจัดมันหมดแล้วนะพวกเนี้ยไม่รู้มันกลับมาอีกรอบได้ไงวะ หรือมันมาเรื่อยๆ นี่ไง โอเคเราจะข้ามตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะ part ที่แล้วเล่นถึงไหนนะ รู้สึกว่า คุณหมอนะครับเสียอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ ตัดแขน rais ไปได้ข้างนึง แล้วก็หนีออกมาได้โอ้อะไรวะเนี่ย quest ที่เขาให้ทำเรียกว่า The Savior อะไรวะ เฮ้ย อ๋อ The Saviors นะครับผมให้หาคนที่จะพาเราไปที่ Sector Zero ได้นะครับ ซึ่งเป็นใครเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมโอ้
One more thing, mate.
crane อีกเรื่องหนึ่ง
Girl from Sector Zero.
จำเด็กผู้หญิงที่ชื่อทรอยนี่ไงที่ อยู่กลุ่ม The Savior
Yeah, she called to thank me after I got the antenna towers working.
ใช่เขาโทรมาขอบคุณผมด้วย
Contact her when you get there.
ลองติดต่อเธอดูแล้วกันเมื่อถึงที่นั่นแล้ว
Good idea. Thanks, Brecken.
ขอบคุณมากนะ brecken ได้เลย
You take care.
โอเคดูแลตัวเองด้วย ได้เลยครับ นี่มันน้ำอะไรนี่ลงไปจะสิเอ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรครับไม่สนใจ เพราะว่าผมจะพยายามไม่สนใจพวกของ loot หรือว่า quest สำรองแล้วนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะกินเวลามากมากเลยแหละอุ๊ย นี่ไง แต่ว่าพวกนี้ต้องจำกัดครับ โอเค ช่างซอมบี้ไปแล้วกันนะฮะ มีทางไปใต้อุโมงค์ เอ้ย ไม่ใช่ใต้อุโมงค์ในอุโมงค์นี่เหรอ มันคือที่ไหนครับเนี่ย หรือไม่ใช่ น่าจะเป็นแค่ทางผ่านเฉยๆนะ แล้วไปได้ผ่านได้หรือเปล่าอะ ถ้าผ่านไม่ได้นี่ผมร้องไห้เลย โอ้โห ร้องไห้แล้วด้วย นี่ไง เฮ้ย หรือมันเข้าประตูนี้ได้อะ ได้แน่เลย ปิดก่อนครับ โอเค แล้วก็ ทะลุไปฝั่งนู้น แต่ว่าขอรูดของแป๊บ เอาแฉลงมาตีหน้าซอมบี้เนี่ยมันก็ดูแรงดีเหมือนกันนะฮะ โห เสียง อะไรวะ โอ้ย ซอมบี้ถือค้อน ไม่นะ โอเค มีทางผ่านมาได้ครับ เหลืออีก100 เมตรข้างหน้านี่เองนะฮะ นี่ไง มาถึงแล้ว ตรงนี้เหรอ ที่เขาจะพาผมไปได้ เคาะหน่อยครับ
What do you want?
ต้องการอะไร
I'm looking for the Saviors.
ผมหา Savior ครับ
Don't know what you're talking about.
ไม่รู้ว่านายพูดถึงเรื่องอะไรอะ
I'm one of Brecken's men from the tower.
ผมเป็นคนของเบรเคนครับ มาจาก tower
I don't care where you're from.
ฉันไม่สนใจว่านายมาจากไหนไปไกลๆไป
Get your ass out of here or stop being so fucking polite.
ไม่งั้นฉันจะ ไม่สุภาพนะ
Listen, I know you're smuggling people out of the slums.
คือ ผมรู้ว่าคุณพาคนออกจากสลัมอะ
There's a girl who came through, Jade.
แล้ว ก็ Jade ด้วย
I think you better get the hell out of here.
ใช่ไหม ไปไกลๆดี กว่านะ
No, just listen.
คือ
I cut Rais up, and now his whole goddamn gang is after me.
ผมตัดแขนไร ส์นะโอเคไหมแล้วทั้งแก๊งก็ตามหาผม
I could use some cooperation here.
อยู่ ช่วยกันหน่อยเถอะ นายเห รอ
You're the one who chopped Rais's hand off?
นายเป็นคนตัดแขน rais อย่างนั้นเห รอ
Yeah, and now I have to get to Sector Zero.
ใช่ แล้วผมอยากไป Sector Zero มากๆ
What's your name?
ชื่ออะไรนี่ crane ครับ
Crane.
Well, Crane,
เหรอ crane
you're in for some heartbreak if you think going to Sector Zero will get you off Rais's shit list, but
ถ้าอยากไป Sector Zero แล้วก็ โอ้โห ต้องหนี rais ด้วยนะ
wait here.
แต่รอก่อน ได้ รออยู่ เมื่อไหร่ก็บอกนะ
I got a guy here who claims he's the one who took Rice's hand off.
มีคนบอกว่าเขาตัดแขน rais ออก
Crane.
ชื่อ crane
Yeah, that's what he said.
ใช่เขาบอกมาอย่างเงี้ย
Really?
ใช่เหรอ
Are you sure?
แน่ใจปะเนี่ย
Huh.
อ๋อ
Okay. Right.
โอเคได้ สวัสดีครับ
Come here.
มาเลยเค้งคุณชื่อเค้งเอากด
Okay, we'll get you to the other side.
โอเค เราจะพานายไปอีกฟากหนึ่ง
All right, when?
ตอนไหนตอนนี้เลย
Right now.
And what about payment?
แล้วค่าใช้จ่าย ล่ะ
What you did to Rais,
แค่ตัดแขน rais
that's more than enough payment for us.
ก็พอแล้ว
Go to the collapsed tunnel that led to Old Town.
ไปที่สะพานนะเอ้ยไม่ใช่ ไปที่อุโมงค์
Knock at the door that leads to the sewers.
เปิดประตูเอ้ยไม่ใช่เคาะ ประตูอะไรวะ
Someone will take good care of you.
แล้วก็จะมีคนดูแลนายเอง
Will do. Thanks.
ขอบคุณครับ
Nah, man.
ไม่
Thank you.
ขอบคุณนายต่างหาก เอาว่าทีหลังผมไม่จ่ายตังค์แล้วนะผมไปเที่ยวบอกคนทั้งเมืองว่าผมตัดแขน rais ครับ ไปที่อุโมงค์ใช่ไหมแล้วก็เคาะประตู 3-4 รอบจะมีคนมารับเรานะครับแหมตรงสี่โอ้โห ผมว่าต้องตัดเปลี่ยนชุดหน่อยครับทุกคนผมใส่ชุดสูทให้ crane มานานละ <laughs> ผมคิดว่า crane น่าจะไม่สบายตัวน่าดูนะครับเอาเป็นชุดนี้ไหมทุกคนชุดสเกลชุดลูกเสือนะฮะมันดูแบบเสื้อวอร์มอะเสื้อวอร์มมาดูแบบคล่องตัวจังเลยว่ะ ชุดนี้แล้วกันนะฮะ ไม่อุโมงค์นี้เหรอไม่น่าใช่อุโมงค์นี้นะฮะคืออุโมงค์นี้อย่างนั้นน่ะเหรอโอ้โห ซอมบี้มันเยอะมากเลยอะ แต่ว่าได้อยู่ครับแล้วคนที่จะไป Sector Zero ต้องไปทางนี้เท่านั้นเหรอครับ แล้ว <laughs> เขาจะไปกันยังไงนี่เฮ้ยผมว่านี้ได้ผมว่านี้ได้ lockpick ครับเอาวะ แต่นี้ต้องมี medkit อันเดียว what the fuck โอเคโอเคโอ้มีอีกอันนึงมาดิ โอ๊ย อะไรวะอะไรวะ ถึงแล้วครับทุกคนตรงนี้เลยใช่ไหมเคาะประตูครับอ้าวไม่ได้เคาะไหนบอกเคาะก่อนไง ไม่น่าชิอุ้ยไม่มันมืดอย่างเงี้ย ใช่หรือเปล่าครับเนี่ย ให้ที่ผมถูกใช่ไหมครับ แต่ข้างในมันก็ไม่มีซอมบี้เนาะ เคาะหรือเปล่านี่ไงน็อก อุ้ย
Crane?
crane เหรอครับ
Yeah, that's me.
ใช่ครับผมเอง
Good to meet you. I'm Hazan.
ผมฮาซานยินดีที่ ได้เจอ
I'm going to be helping you change your scenery.
ผมจะช่วยคนเปลี่ยนเส้นทางนะฮะจัดไปครับ มีปืนด้วยว่ะ
So did you take Jade through too?
แล้วคุณพา Jade ไปด้วยเหรอฮะ
She's from here. Dark hair, pretty,
เธอมาจากคนที่เนี่ยผมดำน่ารักหน่อยแล้วก็ใจกล้ามาก
tough as nails. Maybe.
ไม่รู้อ่ะ
Don't know. We don't always ask names.
คือ ผมไม่ค่อยถามชื่อ เอาว่ะแล้วอยู่คนเดียวด้วยเหรอ มาเลย เอา ให้เดินเองไม่ได้เหรอ อยู่คนเดียวจริงด้วยครับฮาซาน โอเคตามไกด์ของคุณไปได้ครับตามผมจะตามไกด์อย่างดีเลยฮะ นี่ครับ โอเคตามดีพอไหม ก็ฮาซานมันเดินช้าดูดิเห็นปะกว่าจะเดินถึงผมนำไปก่อนเลยแล้วนะ หวังว่าจะไม่โดนอุ้ยมีคนอยู่ด้วยครับ สุดยอดสุดยอดจะมีของให้ขโมยไหมในนี้ ไม่มีนะฮะ ไม่มีจริงๆว่ะเนี่ยรู้ได้ปะไม่ได้ คุณผมมาแล้วไปทางนี้ใช่ไหม ผมมาแล้วฮาซาน ว้าวอุ้ยคนนี้ตาแดงมากเลยอ่ะอย่าบอกนะว่าคุณครับ คุณเพลาๆหน่อยได้ก็ได้ครับ
Okay,
โอเค
from here on out, you're on your own.
คุณไปเองนะต่อ จากนี้
The route is marked. I'll stay in touch over radio.
มีทาง mark ไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะติดต่อทางวิทยุ
It's been a pleasure, my friend.
ยินดีที่ได้เจออีกครั้งนะครับได้เลยครับ แล้วผมต้องคุยกับใครครับ
We need to do this one by one,
ต้องไปทีละคน
and this man needs to go first.
แล้วคนนี้ต้องไปก่อน
But he just got here.
แต่เขาเพิ่งมาถึง เองนะ
We've been here for hours.
เรามารอเป็นชั่วโมง แล้ว
I don't make the rules. Wait here.
ฉันไม่สนรอนี่แหละอ้าวเอกสิทธิ์อะนายตัดแขน rais ได้หรือเปล่าล่ะโจ อย่าลืมนะครับพักบ้างนะ ลงได้เลยใช่ไหม เปิดไฟฉายได้ด้วยในน้ำโอเค ไปเองต่อจากนี้หวังว่าจะไม่มีซอมบี้และศพอันนี้อะไรวะ นี่มันซอมบี้เนี่ยครับ โอเคเขาบอกว่าทางต่อจากนี้ mark ไว้แล้วนะโอเคโอ้ บุ๋ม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  ถ้าจะให้เดานะฮะน่าจะต้องขึ้นทางนี้ก่อนโอเค แล้วก็เดี๋ยว ไปทางนี้ฮะถูกแล้วฮะนี่ แล้วก็ไต่นี้ขึ้นไปใช่ไหม ไต่ดิ เอาขึ้นได้ด้วยเหรอทางขึ้นอิสระเหลือเกินครับ โอเค สุดทางแล้วฮะ ไปทางไหนต่อ ทางนี้ใช่ไหม โอเคเลยแล้วก็โดดจับที่เดิมหยอกหยอกแล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ ไปทางไหนวะ อ๋อมันต้องไปทางนู้น โอเคฮะ มาผิดทางมาผิดทาง โอเค เอ้ยจับไว้ก่อนได้อยู่ครับ โอเคสุดแล้วขึ้น แล้วก็โดดถึงใช่ไหม สวยครับ crane มาท่อน้ำ ไม่มีซอมบี้เหรอวะ ไม่มีจริงใช่ไหม เช็คซ้ายเช็คขวาครับ ไม่น่ามีนะ โอเคทางนี้ออกไม่ได้ครับเพราะว่าเขา mark ทางลงไปทางนั้นนะฮะ ข้างล่างเป็นน้ำหรือเปล่า เขาบอกให้ลงขึ้นทำไมนี่ ลง ลง โอเค
We tried to keep the route clear, but there may be some infected here and there.
เราพยายามเคลียร์ทางแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีอยู่นิดนึง
Shouldn't be a problem for you, though.
น่าจะไม่ใช่ปัญหาของคุณนะโอ้ยไม่สบายๆอยู่แล้ว แต่ถ้าอุ๊ย แต่ว่าถ้าพูดถึงคนที่เดินทางมาไม่ใช่เราอะและเป็นคนอื่นที่แบบไม่มีประสบการณ์การต่อสู้อย่างเงี้ยเขาจะทำไงวะ โอ๊ยโอ๊ย ไหน ผมว่าผมเคลียร์ทางให้คนโอ้โหถ้าจะเคลียร์ทางให้คนอื่นก็คง ไม่น่าเสร็จในวันนี้ โอ้โห คือมันเยอะมากอะมันเคลียร์ไม่ไหวหรอก แถมมีตัวเสียสติตั้ง2ตัวเนี่ย ผมว่าไม่น่าไหว อุ้ยอย่าฟันพูดเดียวกัน ตายเลยเห็นไหมน่ะ นี่ก็ขึ้นมาจางเลยลงไป เดี๋ยวผมเตรียม firecracker ก่อนนะฮะดูท่าน่าจะได้ใช้ เพราะว่ารู้สึกว่าจะต้องเปิดไอ้ท่อน้ำนั่นด้วยอ่ะผมเห็นไอ้วาล์วอยู่ นี่ล่ะโอ้โหเลือดสาดมานี่ ไป กันให้หมด เดินไปเลยนะครับ ทางนี้แน่นอนหมุนเปิดให้ว่องให้ว่อง ไป crane ออกแรงกว่านี้ crane หมุน หมุนหมุนเปิดโอเค เปิดครับ ที่เหลือรบกวนเคลียร์กันเองนะครับเอาปิดไม่ได้เหรอเอาปิดไม่ได้ผมก็ไปแล้วจ้าเฮ้ยนี่มันตัวระเบิด ได้อยู่ว่ะผมว่าผมได้อยู่ว่ะ โอเคทางน่าจะเคลียร์โอ้ยตกใจ อะไรวะเนี่ยฮะ อะไรหัวขาดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเยอะมากเยอะมากครับ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ ถีบเฮ้ยไม่โดน หมอนี่จุกอีกแล้วอย่างนั้นนะ ถีบเฮ้ยมี2ตัว โอ๊ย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 ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวนะ นี่ไง เอางี้เอางี้ขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอเคขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเคขึ้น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 แล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าโกงดิ อย่าไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันคลั่ง มันคลั่งกันบ่อยเหลือเกินวะฮะผมต้องโดดถีบหยอก เอา นี่ไง นี่ไงล่ะ เฮ้ยแฉลงนี่มันก็แรงดีเหมือนกันนะครับเฮ้ยแฉลงมันก็แรงดีเอาว่ะ เก็บกอสเลยแล้วก็ซ่อมอาวุธซะหน่อยครับ สวย what the fuck แป๊บหนึ่งนะฮีลก่อนโอเคไม่เต็มด้วย นี่ไงล่ะ ไหนมีอะไรมีอ้าวตายเลยครับ โอเคทีเดียวตายนะ ขึ้นทางนู้นนะครับโอเคอย่างน้อยเราก็เคลียร์ตัวที่น่ากลัวน่ากลัวสำหรับมือใหม่หมดแล้วนะครับ ขึ้น ทางนี้โอเคได้อยู่ได้อยู่เหมือนจะตกแต่ก็ได้อยู่นะเก็บมาผ้าพันแผลครับอุ้ย ทางโอ้โหทางคือทางมันไกลอยู่นะทุกคน แบบ ถ้าคนที่ไม่เก่งจริง free running จริงนี่แบบว่าน่าจะตุยตั้งแต่ เอาโค้งแรกอะไรวะเนี่ย อ๋อต้องไปทางนู้นเหรอ ใช่เหรอวะ ผมรู้สึกว่าต้องไปทางนั้นถูกแล้วนะฮะแต่ว่าโดดเกาะอันนี้แทนไม่คิดว่าจะโดดไม่ถึงเอ้า แม่งก็ไม่ถึงจริงด้วยเนาะ โอเครอบนี้ถึงแล้วโอ้ใจเต้นตึกตักตึกตักเลยอะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว crane ตอนนี้ 10:24 นะครับโอ้โหอีกไกลกว่าจะมืด สบายสบายครับสบายสบายโดดมาโอเค เฮ้ยทางนี้มันสไลด์ได้เอ้ย
Friend,
เฮ้ยเพื่อน
sorry, but
โทษนะคือ ผม
I had no choice.
ไม่มีทางเลือก
Rais has me by the balls.
rais ขู่ผมอะฮะ
What did you do?
นายทำอะไรไป
What I had to.
คือ
What can I say?
ผมก็ต้องทำสิ่งที่ผมต้องทำ อะ
The world is an unforgiving place.
โลกนี้มันไม่น่าให้อภัยที่สุดแล้ว อ๋อโลกแห่งความไม่น่าให้อภัยนะครับคือมันขายเราให้ rais เหรอแบบ rais มาถึงแล้วก็ตามตัวเราเนี่ยนะตามกูมาทำไมวะอุ๊บ อืม อืม อืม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 ใจเย็นนะ โอเคโอเคมันนี่ไงมันขายเราให้ rais จริงด้วยครับ โอเคไปทางนี้ต่อโอเคครับ มาผมว่าเจอ rais ต้องเตรียมปืนแล้วครับเอาเป็นปืนพกก่อนแล้วกันแบบเบาๆนะ แบบ เหมือนเล่นกับเด็กเล่นกับเด็กนะฮะเล่นกับเด็กเล่นกับเด็กแต่ว่าตรงนี้มีผ้าพันแผลต้องทำก่อนนะครับ โอเคเนาะมีทางเข้า2ทางนะฮะ อุ้ยผมว่า มันไม่เห็นเว้ย มันไม่เห็นมันไม่โดนได้ไงวะเนี่ย แปลกๆเฮ้ยเฮ้ยอย่าคิดว่าไม่เห็น โอ๊ยโอ๊ยไม่เห็นจริงๆไม่เห็นจริงๆอยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหน อ้าวไปไหนกันนะโอ๊ยโอ๊ย นี่ไงนี่ไงหัวขาดผมว่าต้องปืนกลแล้ววะเพราะว่าไอ้พวกนี้ใช้ปืนกลกันใช่ไหมโอ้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 ตายนะตายนะ ตายนะจ๊ะ ไม่โดนได้ไงวะ เดี๋ยวก่อน นี่ไงล่ะไม่โดนได้ยังไง ฮาราน Shooting Club Achievement Unlock ครับ นี่ไง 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 โอ้โห ผมมันนักแม่นปืนจริงๆเลยนะเอาตรงๆแบบไม่ได้โม้นะ มีกล่องเพียบเลยข้างหลังผมก็มีกล่องหนึ่งนะเนี่ยอาจารย์ เก็บแอลกอฮอล์ครับมีกล่องนี้ด้วย แงะ แงะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาปืนออกมาถือแล้วก็เอาอันนี้เป็นประทัดแล้วกันนะครับ สวยมากเท่าที่ผมดูนี่ไม่มีกระสุนปืนพกเลยนะครับฉะนั้นคราวหน้านี้ผมจะ เอาเป็น เขาเรียกว่าใช้ปืนกลอย่างเดียวแล้วกันนะฮะปืนพกนี่เก็บไว้เลยเพราะว่ากระสุนไม่พอนะครับถึงแม้นายจะขายเราให้ rais ก็ตามแต่เราก็บอกได้เลยว่า easy นะครับแล้วมันไปทางไหนครับเนี่ย ทางนี้แน่นอนผมบอกนี่ไงอะไรว่ามาตอนแรกไม่เห็น เดินโอ้โหทางมาดูเปลี่ยวมากเลยครับ ค่อนข้างน่ากลัวนะแต่คนของ rais น่าจะไม่มาแค่นี้นะผมว่าน่าจะมีอีกนะครับโอเคขึ้นได้ ไปเลย ข้างบนมีอะไร ข้างบนดูค่อยดูเหมือน civilize หน่อย ค่อยดูเหมือนที่คนเขาอยู่กันหน่อยครับโอเคมีโอ้ มีกล่องอีกแล้วก็ขโมยดิครับรออะไร เก็บสายเก็บกาแฟ โอเคนะหลังจากที่เก็บของมากว่าครึ่งชั่วโมงก็เก็บเสร็จแล้วนะครับของเยอะมากๆจริงๆข้างบน ข้างบนนั้นมันคนนี่ ใช่ไหม ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยโอ้โห3 นัดก็เพียงพอแล้วว่า
Brecken, do you copy?
เบรเคนได้ยินไหมผมอยู่นี่ผม
Crane here. What's going on, mate?
crane ว่าไง
Tell everyone to stay away from the Saviors.
บอกให้ทุกคนหนีไปจาก Savior ซะห
They sold me out to Rais.
รือไม่ก็อยู่ห่างๆเขาขายผมให้ rais แล้ว
I barely made it out alive. Shit.
เวน
I hope you're okay.
โอเคโอเค
Be sure to contact Troy when you get to Sector Zero.
อย่า ลืมติดต่อทรอยด้วยนะได้
She's the only friendly face you have over there.
เธอเป็นคนที่ friendly มากๆโอเคได้เลยครับ
Got it, will do. Keep your fingers crossed for me.
โอ้พออวยพรด้วยนะ เฮ้ยมีคอมด้วยนี่มันคอมที่ยังใช้ได้อยู่นี่ มีของให้ loot เยอะอีกแล้วครับทุกคน <laughs> มันอดใจไม่ไหวอีกแล้วอ่ะ โอเคไม่มีให้ loot ละทางต่อมาคือทางนี้ครับ ทางต่อไปกับทางต่อมา ทางต่อมานี้หรือทางต่อไปนั้นก็ไม่มีให้ loot เหมือนกันนะครับฉะนั้น ได้เวลาแล้วฮะ ไป sector นี่ leave the building โอ้ นี่หรือคือ sector zero ครับ ว้าว ว้าวว้าวมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเมืองเก่าเรานะ
Okay, here goes nothing.
โอเค
Jade, it's Crane.
Jade
Do you copy?
นี่ crane ได้ยินไหม
Jade,
Jade
it's Crane.
นี่ crane ได้ยินไหม
Can you hear me?
สวย
Damn it.
ไม่ตอบ
All right.
โอเค
It's time for some local talent.
ได้เวลาติดต่อคนท้องถิ่น
Troy, this is Crane.
ทรอยนี่ crane ครับได้ยินไหม
Do you copy?
Crane?
crane
It's great to hear from you.
ไม่เชื่อเลยนะจะติดต่อมาใ
What can I help you with?
ห้ช่วยอะไรจ๊ะ
Yeah, I'm in your neck of the woods now, and I'd love to put our heads together.
คือ ผมโดนล่าอยู่อ่ะ
Where can I find you?
You're here?
ผมจะหาคุณได้ที่ไหน อยู่นี่เหรอ
In the Zero?
Sector Zero นะ
Fantastic!
สุดยอด
Have you seen a pair of towers, one taller than the other, with scaffolding around them?
เห็นเสา คู่ไหม ที่สูง กว่าเสาอื่นๆเรียกว่า
We call that our loft.
loft ใช่ไหม
Head that way and we'll be waiting.
เดี๋ยวเราจะรออันนู้นใช่ไหม อันนู้นนั่นไงใช่จริงด้วยครับโอเค
Dr. Camden, do you copy?
ดร.
Crane here.
แคมเมนได้ยินไหมครับผม crane
Camden, can you hear me?
ได้ยินไหม crane
Crane? Yes, I hear you.
ว่าไงได้ยินมีอะไร
What's going on?
At Sector Zero, is Jade with you?
ผมอยู่ใน Sector Zero ครับ Jade อยู่คุณไหม
No, she hasn't been able to reach me yet.
ไม่นะยังไม่ติดต่อมาเลย
And even if she does manage to get here, it won't be easy getting in.
น่าจะเข้ามายากหน่อย
I had to barricade myself inside because of Rais and his thugs.
อะ ฉันขังตัวเองไว้อยู่ข้างในใช่ไว้กันคนของไรซ์นะฮะ
You okay? Trapped inside my lab, but safe.
โอ๊ย
You coming my way?
ก็โอ๊ย
Not yet, Doctor. First I have to find Jade and recover Zere's research.
ยังครับ ผมต้องหา Jade ก่อนแล้วก็จะเจอวิจัยของเซเร
Okay, I'll sit tight then.
โอเค งั้นฉันจะนั่ง รอแล้วกัน
Not like there's anywhere for me to go. Be careful out there, Crane.
ไม่มีที่ให้ ไปอยู่ละ ระวังตัวด้วยนะ crane อุ้ย มีเต็มอ่ะเดี๋ยวผมขอลองใช้กับไอ้นี่ไอ้เดี๋ยว ขอลองใช้หน่อยนะ เฮ้ยมันไม่แรงเลยอ่ะมีดอะอะไรวะโดนหลอกเสียเลือดฟรีเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วเลือดก็ไม่รีด้วยบ่นหลายรอบแล้วนะผมมาแล้วเอ้ยอันนี้มันข้ามได้หรือเปล่าครับเอ้ยได้เหรอ โคตรเท่ว่าแต่มันเอา อะไร <laughs> มันเอาอะไรค้ำไว้วะมือมันไม่ไหม้เหรอถ้ามันแบบถ่ายด้วยมือเปล่าขนาดนี้ เฮ้ยมีโอ้โหมีแต่อาวุธอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโกงเหลือเกิน นี่ไงล่ะตกไปเอือหัวขาดทรอยผมมาแล้วอีก70 เมตรข้างหน้านี่เอง นะครับ ข้ามเสาได้ใช่ไหมโอเคข้ามได้เนาะ มาแล้วมาแล้วขอขโมยของหน่อยแบตเตอรี่ทำไมไม่เก็บไปครับ เฮ้ย blueprint cut and go คืออะไรวะนี่ ค่อยไปดูทีหลังแล้วกันนะฮะโอ้โหทางเข้าทางขึ้นมันซับซ้อนเหลือเกินอย่างกับ Far Cry ครับนี่ค่ายเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง safe zone unlock แล้ว เอ้ยทางขึ้นมันก็ซับซ้อน
Hey, you're Crane, right?
เฮ้ย crane ใช่ไหมสวัสดีไม เคิล
Yeah, that's me.
ใช่ผมเอง
I'm Michael.
ผมไมเคิลผม รู้
Troy's waiting for you in the loft.
ทรอยออยู่ข้าง ใน
Good to have you here, Crane.
ดีใจที่คุณมานะ crane โอเคได้เลยฮะ ทรอย เคาะ อ้าวไม่เคาะออกผลักไปเลย crane
Crane! It's a pleasure, mate.
ดีใจเหลือเกิน
I'm Savvy.
ผมซาวี่
Need anything technical? I'm your man.
ผมเก่งเรื่องช่างมาก
Almost rigged a way to break through the comm jamming. Come on,
ผมแฮกคอมจริงเหรอ
say hello to Troy.
ว่าไงทรอย
Hey, I'm Kyle Crane.
ผมkyle crane ครับ
It's good to finally put a face with the voice.
ยินดีได้เจอแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน อ้าวไม่จับมือหน่อยเหรอ
You're looking for Jade Aldemir, aren't you?
หา Jade อัลเดเมียอยู่ใช่ไหมใช่
Yeah. Have you seen her?
เจอเธอ ไหม
You know where she is?
รู้ไหมว่าเธออยู่ไหน เฮ้ยอย่าบอก
Jade, this is Troy.
Jade
Do you copy?
นี่ทรอย ตอบหน่อย
Go ahead, Troy.
ว่ามาทรอยเฮ้ย
Jade, it's Crane.
Jade นี่ crane
Now, I know you're headed for Dr.
ฟังนะคือรู้ว่าจะไปหา ดร.
Camden, but his clinic's surrounded by zombies and Rais's thugs, so just
แคมเดน แต่ว่ามันโดนล้อมด้วยซอมบี้ อยู่แล้วก็คนของไรซ์
let me come and help you.
ให้ผมช่วยนะ
Crane,
crane
stay away from me.
ไปแก่ส้น
I hear your voice, and all I can see is my brother.
ฉันได้ยิน ถึงเธอ ฉันได้คิดถึงน้อง ชายฉันตลอด
Please, just hear me out, okay? Look, the thing is,
คือใจเย็นๆนะฟังก่อน
the GRE hired me,
GRE จ้างผมมา
all right? I was supposed to find out where Rais sent this classified file, but
คือ ผมควรจะ หาไฟล์ที่ไรซ์ มันเอาไปอ่ะแต่มัน
that doesn't matter anymore because the ministry contacted me.
ไม่สำคัญ ติดต่อไปแล้ว เพราะว่า เขายกเลิกไปแล้ว
Jade, they were going to firebomb the city, but
เขาจะระเบิดเมืองนี้นะ
I talked them into waiting because they want that research that you're carrying.
ผมบอกให้เขารออยู่ เพราะว่างานวิจัยนั่นแหละ
Now we need to figure out some way to let them know that we've got it.
ต้องบอกให้เขารู้ ไอเวน ไอ
Jade! Jade!
Jade เดี๋ยว
Damn it.
เอา
Crane.
crane
The last time I spoke to her, she was at the university.
เขาใช้ ให้ฉันคุยกับเขา เขาอยู่ที่มหาวิทยาลัย
It's due east from here.
ไปทางตะวันออกนะ
If what you just said is even a little bit true,
ถ้าสิ่งที่นาย พูดเป็นเรื่องจริงแล้วก็
you have to find her.
ต้องไปหาเธอให้เจอนะจ๊ะ ได้เลยครับ ได้เลยทรอยคือ ใช่ครับเราเป็นคนบอกให้ทาง GRE หรือว่าทางกระทรวงกลาโหมเนี่ยรอก่อนนะครับเพราะว่ามันมีการรักษาอยู่ซึ่งการรักษาเนี่ยมันอยู่กับ ใครนะ Jade นะครับที่จะฝากไปให้ดร.แคมเดนนะเราต้องไปหา Jade ก่อนอย่างแรกนะครับถึงจะสามารถ อันนี้อะไรนี่ อ๋อใช้บันได
Crane, one more thing.
crane อีกเรื่องอ้าวเฮ้ยมาตอนไหนเนี่ยซาวี่ แน่จะให้ quest สำรองกูเลยสิอย่าฝันอย่าฝันไม่มีทางอ่ะไม่มีทางซาวี่บ๊ายบาย เฮ้ยได้ยินเสียงอุ้ย อะไรอ่ะ มาทำอะไรกันฮัลโหล เดี๋ยวผมไปหาที่นอนก่อนนะฮะรู้สึกว่ามันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ นี่ไงทุกคนครับนี่คือที่นอนของเราครับ เปลี่ยนชุดได้นอนได้โอ้โหมีเด็กน้อยด้วย ไหนดูซิ โอ้โห damage 200อันเนี้ย pickaxe โคตรน่าซื้อแต่มันขายกัน 13,000 อ่ะคือผมมีแค่ 6,000 เองนะครับนี่ครับทุกคนเราได้ปืนมาไงเราเอามาขายนะฮะขายกับคนนี้ได้ครับ นี่ไงขายไปเลยปืนหนึ่งนะฮะลุงนี้น่าจะเก็บปืนมาเยอะกว่านี้นะเก็บมาขายนะฮะไอ้พวกดาวกระจายนี่ผมไม่น่าได้ใช้อยู่แล้วฉะนั้นผมจะขายไปให้หมดเลย ไอ้พวกปามีดได้ด้วยนะครับไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แต่ปลาขวานนี่น่าลองเก็บไว้ใช้เนาะ น่าสนใจไหม อันนี้ขายไปเลยนะ cigarette นี่ก็ไม่รู้เอามาทำอะไรเนาะน่าจะเอาไว้ขายอย่างเดียวใช่ไหมงั้นผมขายเลยนะ โอเค เฮ้ยทุกคน เดี๋ยว เฮ้ย grappling hook เอาว่าผมค้าแบบไม่ต้องลังเลไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอ่ะอันนี้คืออะไรนี่ ไหนดูซิก่อนเลยนะฮะ craft med kit ก่อนนะครับผมก็จะได้ผ้าพันแผลมา5อันนะ lockpick craft ได้เยอะมากครับ ไหนผมมาลองของหน่อยดิ มันอยู่ไหนวะ อ้าวอันนี้มัน fast travel ได้ด้วยเหรอครับคือ ผม up skill ไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อัพ grappling hook มาแล้วมันไม่มีครับเขาบอกว่าถ้าทำหายให้มาเอากับ quarter master นี่ไง grappling hook เอาว่า นี่ไงผมได้ grappling hook มาแล้วทุกคนฉะนั้นผมจะกลับไปลองใช้ grappling hook ที่เมือง Sector Zero นะครับ มา เริ่มจากการโดดลงไปก่อนเลย โอ้ yes แล้วกดเมาส์กลางใช่ไหม โอ้โห ผมนึกว่าสไปเดอร์แมนโอ้ยเดี๋ยว fast travel ได้เลยเหรอ ลงได้ใช่ไหมสุดยอดเลยครับ อยู่ใน safe area ก็ใช้ grappling hook ไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อย่างเช่น เราวิ่งมาอย่างเงี้ย เรากำลังหนี volunteer มาอยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยปีนไม่ทันแล้ว ไปแล้วเอาใหม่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 สร้างสถานการณ์ก่อน เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันฮึบ นี่ไงล่ะ โอ้โห โคตรเท่เลย เป็นไง สุดยอดไหมฮะ โอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้ก็ขอหยุดการวิ่งหนีหนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ ได้ของใหม่มาอย่าง เอาไม่ใช่ grappling hook อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นของที่ผมอยากได้มากสุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยสามารถปีนตึกได้โดยที่ไม่ต้องกด space bar ก็ตามนะครับ กดแค่เมาส์กลางเมาส์เดียวนะฮะเนื้อเรื่องปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ Jade ได้รู้แล้วนะครับว่าเราทำงานให้กับGRE นะครับ แล้วก็น้ำเสียงนี่ดูโกรธมากนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่า quest ต่อไปคือการไปหา Jade ที่มหาลัยนะครับ เพื่อเอาตัววิจัยเนี่ยไปให้แคมเดนนะครับ ฉะนั้นเขาจะได้หยุดการระเบิดเมืองนี้สักทีนะฮะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ดูแล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กดปุ่มนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาเจอใหม่กับการหนีหนี้ใน part หน้านะสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม อู้